ก็น้าหน่อยชื่ออะไรนะ
อ๋อเจริญธรรมค่ะชื่อต๋อยค่ะต๋อย-อ้อมดินค่ะ
ชื่ออะไรชื่อต้อยนะออมดินนะครับที่เคยดูสวนสละ
ค่ะ
ที่ตอนนั้น
<laughs>
แฟนคลับที่ติดตามก็จะเห็นอยู่ในตอน
อ๋อค่ะ
เรื่องการทำสละ
ค่ะ
อินทรีย์ไร้สารพิษ
ตอนนี้ได้มาดูสวน
ตอนนี้ได้มาอยู่ที่นี่แล้วเนี่ย
ตอนนี้มาอยู่ตรงนี้แล้วคือสวนของบ้านราชโดยตรงนะคะ
มาอยู่ มาลาดนะ
ค่ะตรงนี้จะเป็นมังคุดเป็น
มังคุดละมุดลำไย
มะไฟลองกองโอ้หลากหลายค่ะตอนนี้
สวน นั่นคือเป็นสวนผลไม้หลากหลาย
ใช่ค่ะหลากหลายโดยเฉพาะส้มโอเนี่ยของเราเยอะ ค่ะ
อ๋อ
ก็ของคือบ้านราชน่ะทำเองเป็นสวนของบ้านราชเลยปลูกตั้งแต่
ทำเองปลูก
ปีไหนอ่ะ
ปี45 46
45 46อะเนาะ
46 47 ประมา
45 46 46 47 นะ
เออประมาณนั้น
ณนั้นครับ
ประมาณนั้น
ก็มีสวนไม้หลากหลายคือจะปลูกไว้ให้กับชุม
ค่ะ ใช่ก็ต้นโตขนาดนี้แล้วอ่ะ
อันนี้เพิ่งมาเข้ามาได้
<laughs> เมษา
เพิ่งมารับเมษามารับอีกรอบก็เลย
ค่ะ
เพราะอะไรถึงต้องทำน้ำตรงนี้ขึ้นมา
เพราะอะไรทำไมถึงต้องทำน้ำก็คือที่ผ่านๆมาก็คือน้ำมันไม่พอใช้
ไม่พอใช้กับที่จะลดพืชพันธุ์ของเราเนี่ย
ค่ะ ที่จะรดทั้งสวนเนี่ยคือมันไม่พอ
40 50 40 50 ไร่ประมาณ
ค่ะมันไม่พอ
สวน 50 ไร่
40
40 ไร่
40 เกือบ 50นั่นแหละ40
อ่า
40กว่าไร่เอ้า
กว่า
ประมาณ
ประมาณ 40 ไร่
40 กว่าไร่อ่ะ
เลขกลม
ใช่
เพราะก่อนน้ำมันไม่พอ
ๆมันไม่พอ
น้ำมันไม่พอใช้ทีนี้ก็
ก็เลยมาออกแบบตรงนี้
ใช่ค่ะ
อันนี้แนวคิดออกแบบยังไงที่ว่า
แนวคิดก็จากสวนสละเนาะเราก็
สวนสละ
เราไปทำสวนสละเราก็เห็น อ๋อเพื่อนทำบ่อไว้บ่อพักน้ำไว้แบบนี้ นะคะก็เลย เนาะมาดูพื้นที่ของเราแล้วเนี่ยโอ้น้ำก็พอนะน้ำบาดาลก็พอใช้ทั้งปีนะ
หมายถึงว่าที่นี่มันก็มีเขาเรียกตาน้ำ
มันมีบ่อบาดาลมัน
มีบ่อบาดาล
มีตาน้ำให้ใช้แบบ คือเห็นมันไหลอยู่อย่างเงี้ยตลอดปีแหละ
น้ำมันจะตาน้ำจะซึม
น้ำมันพอใช่ค่ะน้ำมันพอใช้คือสูบเท่าไหร่ก็ไม่เห็นมันหมดนะ
เห็นจะ พอใช้ เพราะนี่มันติดแม่น้ำมูลเนาะ
ที่ ใช่ค่ะ แล้วตรงนี้แถบนี้เนี่ยคือป่าตรงข้ามเรานี่คือป่านะคะคือป่าชุมชนนะคะ
ป่าชุมชน 600 ไร่
อ๋อป่าชุมชน 600 ไร่
600 ไร่
ครับยาวขึ้นไปนู่น
อ๋อมันก็เลยม
ใช่มันีก็เลยมีน้ำ
ความชุ่มชื้นอยู่ข้าง
ครับผม
ใช่ค่ะ
ล่างใต้ดิน
ใช่ใช่ทีนี้ก็เลยมาดูเอ๊ะแล้วทำไมน้ำเราไม่พอใช้ ก็มาดูอ๋อระบบหอน้ำเนี่ย มันก็ได้อยู่นะแต่ว่าคือคนทำงานจะต้อง ทำทั้งวันนั่นแหละ คือวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยไม่ต้องไปไหนหรอกเอาวันนี้ลากสายรถโซนนี้นะรถไปเรื่อยๆเรื่อยๆ40
อ๋อ โอ้40 ไร่นะ
ไร่นะคะ
<laughs> ดีจริงแล้วต้นไม้มันโตได้ขนาดนี้คือ
เออใช่มันโตขนาดนี้มันก็กินน้ำเยอะเหมือนกันนะ
เพราะมันโตไปเรื่อยนะต้นไม้ไม่ได้อยู่กับที่
ใช่ นี่ปีที่แล้วมาเห็นก็ โอ้มังคุดเยอะมากเลยนะคะแต่
มังคุด
ปรากฏว่าพอเขาโตขึ้นมานิดหน่อย ตอนเนี้ยถามอาศิริกุลเนาะแกก็บอกว่าอัดน้ำเยอะๆโอ้โหเลยไปเอาน้ำที่ไหนมาอัด
โอ้โห หมายถึงว่าเขาก็โตขึ้นก็ต้องกินเยอะ
ใช่ลูกเขาจะเลี้ยงลูกเขาไงเขาก็โตขึ้นโตขึ้นใช่ไหมพอเลี้ยงไม่ได้ก็สลัด
เขาก็ทิ้ง
สลัดทิ้งเขาทิ้งทิ้งทิ้งแบบโอ้โหทำไมเยอะขนาดเนี้ย
อ๋อ ก็เพิ่มให้ก็
หล่นมาเยอะมาก
เดี๋ยวเนี่ยผู้ชมนิดหนึ่งนะครับว่าต้นไม้ทุกชนิด
อ่าฮะ
ครับผม
ใช่
ช่วงที่เขาออกลูกเนี่ย
ออกลูกออกดอกอ่ะ
ครับ
เขาจะต้องเอาน้ำให้เขา
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่มีน้ำเขาจะทิ้ง
ใช่
เขาจะทิ้งลูก
นี่ประเด็นหลักนี่
ใช่ใช่ใช่เรา
เขาสลัด
เรา
ก็ดู
ลูกทิ้ง
เพราะว่าเราปลูกแล้วก็
อ๋อ
มันก็ไม่ได้ผล
ไอไอ ไอของที่เนี่ยเราปลูกมังคุดใช่ไหมมังคุดมันอยู่ไหนอยู่ใต้กับตะวันออกใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
ซึ่งโซนนั้นคือฝ
อ่า
นเยอะมาก
เป็นสวน
แต่อีสานเราหน้าที่เขาออกดอกคือเดือน มกรากุมภามีนานะคะ
กำลังแรงเลยกำลังจะเข้าหนาวแรงเลยนะ
เข้าหนาวและแล้งด้วยบ้านเราโอ้โหเราจะไปเอาน้ำที่ไหนมาใส่ก็เลยคิดวิธีการแบบเนี้ยขึ้นมา
อ่าอ่า
ก็เลยได้
ค่ะ
อัน
บ่อสระ
นี้ก็คือจุดเด่น
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าสระ
คือเป็นสระเก็บน้ำเนาะ
ใช่ค่ะเก็บน้ำเพื่อใช้
ครับผม
ก็คือทำเป็นบ่อซีเมนต์มานี่แหละ
ให้พออ่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ลึกไปไหม
จะบอกอะไรก็ได้แล้วแต่
ขอให้มันเก็บน้ำเนาะ
<laughs> ขอให้มันเก็บน้ำได้
เก็บน้ำได้อันนี้นี่ที่เราคือซีเมนต์
<laughs> ค่ะ
อันนี้สระนี้ประมาณนะครับกว้าง12เมตรครับ
ก็
อ่า
ความกว้าง12 เมตร
12เมตร
ขูด 15 ยาว15
ยาวคูณ 15ยาว15กว้าง12ยาว15
อ่า
แล้วก็ลึก
เมตรนะครับลึกไป3 เมตรครับ
ลึก3 เมตร
3 เมตรนะครับ
ค่ะ
จากพื้นถึง ขอบ
แต่เราก็จะมี slope
ครับต้อง slope ครับถ้าไม่
อ่าใช่ค่ะต้อง
slope ไม่ได้
คือตรงเนี้ยดินตรงเนี้ยมันเป็นดินทราย
มันจะทรุดมันเพื่อให้เป็นผนังให้
ค่ะมันจะทรุด ใช่ค่ะใช่
ครับ
มัน
ใช่
รับน้ำหนัก
พอเราขุดตรงๆเนี่ยมันจะพังก็เลยเปลี่ยนใหม่
พัง ทำเป็นแบบคล้ายๆกับเป็น
<laughs> ค่ะ
slope เนาะ
ใช่ค่ะ
สระลูกนี้รับน้ำได้ประมาณ 300,000 ลิตรนะครับ
อ่า
300,000 ลิตร
ประมาณ
ประมาณโดยประมาณ
300,000 ลิตร
300,000 ลิตรนี่พอไหมสำหรับ
พอค่ะพอ
เพราะว่าเราเติมได้ตลอดไงครับ
ใช่
เราก็สูบน้ำ
ระบบ
เราสูบน้ำเติมเนี่ยเอาไปดูน้ำที่
สูบน้ำครับผม
อ่าค่ะ
ไหลอยู่นะครับ
อันนี้คือสูบจากบ่อบาดาลขึ้นมานะคะ
อันนี้สูบจากบ่อบาดาลนะครับขึ้นมา
ซึ่ งแต่ก่อนเราก็สูบมาลดต้นไม้นี่แหละ
ใช่ค่ะเมื่อก่อนนี้เราสูบขึ้นหอ
ขึ้นหอ
ขึ้นหอ
ขึ้นหอน้ำที่เป็นระบบนั้น
ใช้แ
น้ำไม่พอ
ค่ะ
รงดันเลยนะ
ค่ะใช่ นี่ก็แรงอยู่นะ
อ๋อ
ใช้เวลาประมาณ13-14 ชั่วโมงนะคะเต็ม
มาถึงเราก็คำนวณ
ค่ะเราก็คำนวณเปิดไว้
ใช้ระบบแมนนวลมาเดินดูนี่เนาะ
ใช่ค่ะ
ถึงเวลาก็ไปปิดที่ปั๊ม
ค่ะ
นี่ก็ไหลลงนะครับนี่
ค่ะใช่
คือเรากะประมาณได้แล้วครับว่าคืนหนึ่งกับอีก เปิดตอน6 โมง มาประมาณสัก6 โมง
8-9 โมง
8-9 โมงก็พอดีครับก็ปิดได้
<laughs> ใช่
แต่น้ำนี้ก็คือน้ำบาดาลที่จะใช้ดื่มได้ไหม
ค่ะ อืมดื่มไม่ได้ค่ะบ่อนี้ดื่มไม่ได้
อันนี้ใช้ได้
เป็นน้ำใช้ในหมู่บ้าน
ใช้
ใช้ในหมู่บ้านได้
ใช้แบบตามครัวเรือนเนี่ยเนาะ
ค่ะ ใช่ใช่
ครับได้
นี่แล้วก็มาพักไว้
ค่ะ
เนี่ยครับ
ประมาณกี่ลิตรเมื่อกี้ลืมไปแล้ว
300,000ค่ะ
300,000 ลิตร
ประมาณ 300,000 ลิตรครับ
300,000 ลิตร
แล้วเราก็จะปั๊ม
ค่ะปั๊มจากตรงนี้
ครับปั๊มจากตรง
เข้า
ปั๊ม
นี้ครับเนี่ย
สวน
ตรงนี้ไปดูปั๊ม
มา
ค่ะ
ไปดูปั๊ม
ดูระบบครับผม
เชิญค่ะ
อันนี้
มันจะแยกส่วนกันนะอันนี้คือปั๊มมาตรงนี้แล้วก็จะมีระบบไฟใช้ไฟ 3 เฟส
ใช่ค่ะ ใช่ตัวนี
อันนี้ไฟ3เฟสนะครับ
้จะดึงเข้าสวน
ตัวนี้เป็นเรื่องของการใช้ระบบการบริหารจัดการใน
ค่ะ
ครับ
การขยายสวนแล้ว
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะใช้ปั๊ม
คือปั๊ม 3แรง
อืม
ปั๊ม3แรง3เฟสไฟ3เฟส
ก็ประมาณ3นิ้วป่ะ
อันนี้ 3นิ้วครับ
ปั๊ม3 นิ้ว
3 นิ้วค่ะ 3นิ้ว
3 นิ้ว อันนี้ก็จะมี
อันนี้ผมทำไว้2ระบบครับระบบอัตโนมัติ
อัตโนมัติ
เราเปิดทิ้งไว้เลยเราไปเปิดวาล์วที่ไหนมันก็ทำงานให้
ตั้งเวลาใช่ไหม
เป็น pressure switch เป็น pressure switch
ไม่ครับ pressure switch เป็นตัวตัด
อ๋อ
แรงดันของน้ำ เมื่อเราเปิดทิ้งไว้อย่างเงี้ยแหละ เราก็ไปเลยไปเปิดวาล์วปุ๊บมันก็ทำงานให้
อ๋อ
พอปิดปุ๊บมันก็ดับ
อืม ใช่ค่ะ
ใช้เป็นตัว
ระบบ
pressure switch
อัตโนมัติครับ
วาล์ว pressure switch เป็นตัว
คุม
ชาร์จแรงดันที่เราไปปิดวาล์ว
ใช่ครับ
ค่ะใช่
มันก็จะมาตัดสวิตช์ตัวนี้
มันจะตัดสวิตช์ครับผม
ใช่ใช่
พอเปิดวาล์วมันก็จะติด
มันก็ทำงานต่อ
ทำงานให้
ค่ะ
อ๋อนี่ฮะนี่
อันนี้แล้วก็
<laughs>
ระบบ ตั้งเขาเรียกว่าอะไรล่ะใช้แมนนวลใช้มือเปิดก็ได้ระบบอันนี้ทำไว้2ระบบครับ
ได้ ทั้งสองอย่างนะ
ค่ะใช่
ครับ
ตัวระบบนี้ก็คือ ปั๊มตัวนี้
ครับ
มาผ่านแอร์แวร์ตัวนี้
แอร์แวร์ตรงนี้
ค่ะใช่
แอร์แวร์ตัวนี้แล้วก็มี pressure switch นิดนึง
อ่า
pressure switch นิดนึงแล้วก็ออกมา
แล้วก็ต่อเข้าสวนไปเลย
แล้วก็มาออกนี้
แล้วก็
และตัวนี้
อันนี้
อันนี้ก็ถังเติมจุลินทรีย์ค่ะ
ระบบเราทำไว้เติมจุลินทรีย์ได้ด้วย
ก็สูตรดั้งเดิมเนาะ
ก็
ครับผม
ค่ะ
ที่เราเคยเห็นกันทำมา
ใช่ใช่
อันนี้เราก็ต่อ
ตามสวนสละก็อย่างนี้แหละ
ค่ะ
เติมจุลินทรีย์เติมเยอะไหม
ค่ะ
เราเติมเยอะไหม
เติม ก็ตามปริมาณ จริงๆก็เติมเต็มเลยนี่แหละ
เติมเต็มแล้วก็ปล่อยไปกับ
แล้วก็ปล่อยไปกับระบบน้ำเราเลย ค่ะ
อ๋อ
เนี่ยครับมันจะมีวาล์ว
เติมจุลินทรีย์แบบเข้มข้นเลยเต็มเลยใช่
คือ
เข้มข้นเลย
ไหมหรือว่า
เข้มข้น
ก็ได้ครับ
เติมผสม
เลยค่ะแล้วก็ปรากฏว่า หนึ่งโซนเนี่ยก็จะใส่ไปประมาณนี้
อ๋อ
โซนที่สองโซนที่สาม
ก็อยู่ที่เราหลีวาล์วตัวท่อ
เนี่ยครับวาล์วคุมอยู่ตรงโน้น
มันมีวาล์วคุมอยู่ค่ะ
อยู่ด้าน
มันมี
ตัวนี้
ล่างครับไปดูครับ
วาล์วคุมอยู่ข้างล่าง มุมนี้
เราพอเติมจุลินทรีย์
ปุ๊บก็ไปเข้าที่ตัวดูดนะเนาะ
ที่ตัวดูดกับปั๊ม
ค่ะใช่ใช่ไปเข้าที่ตัวดูด
ก็เหมือนที่ท่าน
ครับ
พี่น้องเคยดูคลิปการผสมจุลินทรีย์
<laughs> แต่อันนี้เราทำแบบสบายๆหน่อย
ใช่ครับ
อันนี้คือว่าไปขยายสเกลใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นครับ
<laughs> ใช่
ใช้ถังจุลินทรีย์ใหญ่ขึ้นสมัยสวนสละคือใช้แบบแกลลอนเล็กๆนะ แล้วก็ใส่ท่อเล็กๆอันนี้คือใหญ่ขึ้นก็จะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
แต่ในหนึ่งโซนก็ประมาณสัก นี่เนาะ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
หนึ่ง
ประมาณ
ในสามของถัง
ใช่ไอ้นี่มัน 200 ลิตรเนาะ200 ลิตรก็
เข้มข้น
หารสาม
70 หารสามอ่ะหารสามใส่ไปทีละแค่นี้
ก็ตัวนี้ก็จะไปที่ท่อดูดตรงนู้น
ค่ะ
ของปั๊มครับ
เราจะเติมทุกวันหรือเปล่าหรือว่า
ก็อันเนี้ยจะเติมไม่บ่อย
ไม่บ่อยนะ
อาทิตย์ละสองครั้ง
อาทิตย์ละ2 ครั้งโอเค
<laughs> ค่ะ
เติมมาให้
ก็แล้วแต่เพราะว่าถ้าเป็นช่วงนี้ผลไม้ออกดอกแล้วก็เติม ตัวเร่งอ่ะ จุลินทรีย์ที่ตัวเป็นตัวเร่งดอกเร่งใบ
อ๋อเราก็จะเลือกจุลินทรีย์
ก็เติมทีหลัง อ่ะใช่ค่ะเราจะเลือกจุลินทรีย์ตามหน้าของผลไม้
ตามหน้าของตาม ผลไม้
ค่ะ
ช่วงนี้มันกำลังออกดอกลูกนี่เติมแบบไหนเติมอะไรตัวจุลินทรีย์ทุกวันนี้
อ่าใช่ค่ะ ตัวนี้เหรอคะเติมอะไรนะตัวที่มัน
สังเคราะห์แสง
หมักผลไม้อะค่ะ
หมักผลไม้อ๋อ
ใช่ หมักผลไม้
ตอนนี้ไอ้มะไฟกำลังออก
ตอนนี้กำลังออกเต็มค่ะ
มาดูในสวนนี่คือปลูกมาแล้วกี่ปี
กี่ปีล่ะ20 กว่าปีไหม
ประมาณ 20 กว่าปีแล้วครับสวนนี้
ใช่
ตอนนี้มันอยู่ในขั้นที่ว่ามันกำลังออกผลผลิตนะครับ
ใช่
อันนี้อะไรนะ
นี่อะมะไฟค่ะ
มะไฟครับอัน
มะไฟ
มะไฟกำลัง
นี้กำลังเริ่ม มะไฟ
มะไฟอันนี้
มี 20 กว่าต้นมั้ง
ไม่
ก็จะได้กินช่วงไหน
<laughs>
เดือน
เมษาค่ะ
เมษา
เมษาก็
ช่วงเมษาก็เริ่มสุกแล้ว
สงกรานต์เนาะ
ดูครับมันโอ้โห
ค่ะ
ถ้าเป็นช่วงงานที่ไม่ติดโควิดก็สลัดระยะ
อ่ะใช่
มันขึ้นตั้งแต่โคนเลยเนาะ
นี่
ดู
อ๋อมันมาตั้งแต่แรกเลยอันนี้เราก็จะให้น้ำมันวันละกี่ครั้ง
ครับ โอ้โห
2 วันครั้งหนึ่งค่ะ
2 วันครั้งหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้เราแบ่งเอาเพื่อถาม
ก็คือไปเลยวันเว้นวันวันเว้นวัน
อันนี้คือเรามีกี่โซน ในขนาดนี้
อันนี้
หนึ่ง
ข้างบนนี่สาม
ข้างบนนี่3
สี่
ค่ะ
โซน
บนนู่น
สี่โซน
4โซน
ข้างบนเนี่ยสี่โซน
ด้านนี้สี่
ค่ะ
และข้างล่าง
ข้างล่าง มี
หนึ่งสอง
ล็อกนี้มีสาม
สามสี่
ล็อกนี้มีสามโซน
อ๋อ
อ่า
สี่ด้านบนนู้น
ไอล็อกที่สี่ล็อกที่ห้านู้นยังไม่ได้คิด
ยังไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้ต่อ
<laughs> ยัง
มัน
ไป
ต่อไม่ไปไม่ถึง
มีหลายล็อก มีหลายล็อกแต่ว่า
มีหลายโซนค่ะ
ถ้าเราบริหารดีสามารถจัดการโดย
น้ำพอ
น้ำชุดเดียวได้
โดยน้ำเนี่ยพอค่ะพอ
พอได้นะ
ใช่
แล้วก็เราคือวันหนึ่งจะเปิดกี่โซน
เปิดกี่โซนวันหนึ่ง
สายนี้เราได้
เมื่อวานนี้เปิดห้า
เปิด5
ห้าโซนยังไม่หมดเลย
เมื่อวานนี้เปิดห้าโซนยังไม่หมดเลย
อ๋อยังไม่หมด5โซนนะก็คือ
ค่ะ ตอนนี้ทำเพิ่งจะทำเสร็จไปห้าโซน
น้ำยังไม่หมดจากบ่อเลย
อ๋อ 5โซน
เพิ่งจะทำเสร็จไปห้าโซนก็เลยทดลองเมื่อวาน
ก็คือ ก็เปิด แล้วก็จะรู้ว่าเปิดโซนนี้กี่นาทีประมาณกี่นาทีโซนยังมุดไม้ผลนี้
อ่ะใช่ค่ะ 30 นาที
30 นาที
ค่ะ 30 นาทีจะชุ่มไปด้วยซ้ำไปนะคะ
อืม
บางที
มันจะ
คือบางช่วงที่มังคุดยังไม่ออกดอกเนี่ยจะเปิดขนาดนี้ไม่ได้ค่ะ
อืม อ๋อ
ต้องรอหน่อยนึง
เอาดูนี่ดูต้นมังคุดนะ
ค่ะ เริ่ม นี่มังคุดต้นนี้กำลังออกดอก
อันนี้ส้มโอเราก็
อ๋อ
ค่ะ
มันกำลังออกดอก
ต้นนี้กำลังออกดอกแต่ใบต้นนี้กำลังแก่ ใบกำลังแก่
โอ้นี่
หมายก็ว่าไง
ก็ใบเขากำลังแก่
อ่า
เดี๋ยวอีกนิดนึงก็ออกดอกแล้วค่ะ
อ๋อถ้า
เนี่ยครับเนี่ยครับ
แต่อันนี้คือแก่มากละ
ออกดอกแล้วจะเป็นเงี้ย แก่มากแล้ว
นี่ออกดอกละ
เนี่ยมังคุดออกแล้วครับออกลูกแล้ว
ดูนี่
นู่นข้างบนนู่นอ่ะ
เนี่ยเริ่มออกลูกแล้ว
ค่ะ
นี่ออกดอกติดลูกแล้ว
ค่ะ ติดลูกแล้วติดลูกแล้ว
อันนี้สำคัญมาก
ใช่
จะต้องให้น้ำ
คือต้องคอยดูอ่ะต้องคอยดูว่าถ้าสมมุติต้นเนี้ยมันจะต้องการน้ำเยอะใช่ไหมคะ
อ่า
ปลดหัวสปริงเกอร์คือเทให้เขาเลยต้นอื่นก็จะได้น้อยหน่อย
อ๋อ ปล่อยให้มันน้ำไหลลูกเลยอันนี้ต้องอันนี้มันต้องระบบ
<laughs> ใช่ค่ะ เออ ได้เทคนิคจากอาธนกรนะ
อ่า
บอกเออ เธอก็ปล่อยไปเลยสิว่างั้นอ้าวเหรอเราก็
เออก็พุ่งขึ้นเลยเนาะให้มันจะได้นะเพราะโอ้นี่เป็นเทคนิคนะครับ
อ่ะใช่ค่ะให้เขาได้น้ำเต็มๆ ตรงนี้ แต่ต้นไหนที่มันยังไม่ต้องการน้ำมาก ก็ปล่อยเขาตามสบาย
อันนี้เทคนิคตรงนี้คือต้องรู้ต้องมาเดินดูมัน่ไม่ใช่ว่า
อ่าใช ค่ะค่ะต้องมาเดินดูว่า
เราก็ต้องเดินสำรวจว่าต้นไหนที่มันเตรียมออกดอกอย่างนี้
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
ถ้าอย่างนี้ก็ออกให้ปกติ
ให้ปกติค่ะต้นนี้
อ่าอ่า
ค่ะ
นี่คือเห็นสองอย่างนะครับผลไม้คือ
<laughs>
มะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้ม
มะไฟ
แล้วตอนนี้อันนี้ก็
โอฟักแฟงแตงโม
จะเป็นปลูกแซมไปในสวนนะคะ
อะไรครับ
อันนี้ผักเลี้ยงครับผักเลี้ยงครับ
โซนเนี้ยก็กะว่าทั้งโซนนี่แหละ
ผักเหลียงที่ข้างนอกเขาทอดกินกับไข่กินกับ
ใช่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 
ผัดไข่นะ ผักเหลียงทางใต้ปลูกได้
อันนี้แหละ ผักเลี้ยงปลูกได้
ได้กินยัง
ได้กินแล้ว
อืม
แล้วก็กะว่าโซนเนี้ยทั้งโซนก็คือจะใส่เนี่ยที่ว่างๆตรงเนี้ยนะคะ
อ๋อ
ก็จะใส่อันนี้แหละ
อันนี้นะครับแบ่งไว้นะครับ
ทั้งโซน
เนี่ยครับส้มโอครับกำลังจะให้ผลผลิตแล้วครับผม
แบ่งให้มันเป็น ตรงไหนมีแสงแล้วก็เปิด
ใช่ค่ะตรงไหนมีแสงแล้วก็ใส่ตัวนี้ไปเจ้านี้เขาจะอยู่ในร่ม
พืชที่
มะปรางครับ
รำไร
ร่มลำไรนะ
มะปราง
ค่ะ
มะปรางเอ๊ะอันนี้อะไร
อ้าวนี่อะไร
มัน
มะปรางมะปราง
มะปรางใช่ไหม
มะปรางไม่ใช่มะยมชิดนะ
นี่
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่มะปราง
อันนี้มะปราง
ดูครับกำลังออกดอกอันนี้ต้อง
พันธุ์พื้นบ้าน
ลูกแล้วครับเนี่ย
อันนี้ถ้ามันออกดอกมาลูกนี้ต้อง ระดมน้ำให้มันนะ
ใช่ตอนนี้ต้องให้น้ำเยอะแล้วค่ะ
ต้นนี้ดกครับจะสุกแล้ว
อันนี้โอ้
<laughs> เริ่มจะสุกแล้วหนุ่น
สุด ข้างบนจะสุกแล้วครับต้นนี้ดกครับต้นนี้ดก
นี่เป็นออกเหลืองๆแล้ว
อ่า
อันนี้เราปลูกไว้กินจริงๆครับปลูกให้กับชุมชน ส้มโอครับดูส้มโอด้านนู้น
นี่ ที่วัด
แต่เจ้านี้เนี่ยเจ้าเนี้ยต้องการน้ำไม่อั้นค่ะ ส้มโอ
อ๋อเพราะมันมีมันลูกมันเป็นน้ำเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะต้องการน้ำนี่เก็บได้แล้วนะ
อันนี้ส้มโอ นี่ยังไม่ได้เอาลงเลยครับนี่เก็บได้แล้ว
เนี่ย เก็บได้แล้วเริ่มเหลืองละ
วันนั้นเก็บไป
แล้วก็ยังมีรุ่นใหม่
2 คันรถหนึ่ง
ถึงว่ามาเก็บ
ยังไม่หมด อันนี้ส้มโอ ละมุดพริกครับ
พริกโดย
อันนี้คือปลูกแซมไปทั่ว
อัน
ตรงไหนที่พอมีแสงเราก็ลง
นี้ผลพลอยได้ครับ
ผลพลอยได้จากการทำสวน
อันนี้คือช่องว่างที่มีแสงแล้วก็ปลูก
ใช่ค่ะแล้วก็ใส่
กับเสริมครับเสริม
พืช
อันนี้เป็นพริกกะเหรี่ยงนะพี่งามบุญเก็บพันธุ์ไว้แบบตั้งแต่สมัยไหนก็ไม่รู้
ไอ้พริก
แล้วก็อยู่ได้นานนะปลู
พริกกะเหรี่ยง
ขี้นกนี่นะ
กทีเดียวเนี่ย
หรือว่าพริกกะเหรี่ยงไปเลย
อยู่ไป พริกกะเหรี่ยงค่ะ
ที่เผ็ดๆนี่นะ
เผ็ดๆเนี่ยแหละก็ปลูกทีเดียวแต่มันก็อยู่นานมากเลยนะเป็น2
ได้หลายปี
ปี3 ปีเลยนะ
มันก็จะ
พันธุ์นี้ค่ะ
ไม่ตายนะมันออกลูกให้กิน
ใช่นี่ก็คือตั้งแต่พี่งามบุญปลูกไว้
โอ้โห
ก็ยังอยู่ออกชุดใหม่มาละ
ชุมชนบ้านลาดก็จะได้
คนวัดราชจะได้กินครับ
เอานู่นไปดูลูกนี้เนี่ยเอามาทั้งหมดนะ เอาลูกเดียวอย่างเดียว
<laughs>
เอาลูกเดียว
ซุกหน่วยเดียว
พี่อ่ะ
เอาว่า
ให้พี่
กินโชว์
<laughs>
โอ้ย
เบื่อ
ช่วยเลยครับเดี๋ยวเอาแมงกินเลย
แจกก็ทาย นี่นะ
เนี่ยครับลูกเล็กๆแต่ว่ามันดกครับ
เดี๋ยวพี่น้องชาวชุมชนราชธานีอโศก
ครับผม
ก็จะได้ อีกประมาณสัก
หวานครับผม
มันจะมีทั้งสุกทั้งหวานทั้งไอ้เปรี้ยวทั้งหวานนะ
ผมว่าไม่นานนะเนี่ย
หวานเปรี้ยวครับ พอดีพอดี
หวานหวานนำอมเปรี้ยวป่ะ
ครับ
จริงคนก็จะชอบ
ใช่
หวานมากไปก็
สดๆครับผม สดๆจากต้นครับพี่น้องครับที่สวนไวพลังนะครับผม
อันนี้ยัง
อันนี้คือเราก็จะปลูกไม้ผลเป็นหลัก
ค่ะ
ก็จะแซมด้วยไม้อยู่ไม้กินนะเนาะ
ใช่ใช่
อัน
ก็
นี้ต้นอะไรนะพี่
อันนี้ลองกองลองกอง
ลองกอง
ค่ะ ลองกองมะตูม
ลองอีก
มีครับมีทุกอย่างเลยครับ
มีมะตูม
มีมะตูม อันนี้อะไรนะไอ้มะเหมี่ยว
มะเหมี่ยว
มะเฟือง
นี่อันนี้ส้ม
อันนี้มะเฟืองอะไรเนี่ย
มะเฟืองครับ
มะเฟืองอันนี้ต้นนี้หวาน
มะเฟืองหวาน
ต้นนี้มะเฟืองหวาน
มะเฟืองครับแต่งให้แสงเขาหน่อย
มีตระกูลมะเกือบ
<laughs>
น้ำมันไฟ
ไฟ
น่าทุเรียน
อันนี้ทุเรียนครับผม ไม่รู้ว่ามันติดลูกหรือเปล่า
อ๋อทุเรียน กี่ปีแล้วครับ
น่าจะ เกือบ10 ปีหรือยัง
โอ้กำลัง
โอ้นี่
ต้นไม้ผลครับ
อะป๊อกนี่กำลังติดเลยเนี่ย
อะไรนะ
ส้มเขียวหวานค่ะ
ต้มเขียวหวานเริ่ม
อันนี้ส้มสายน้ำผึ้งนะ
อันนี้
ตัวนี้สายน้ำผึ้ง
อันนี้เงาะครับ อันนี้เงาะ
เงาะมีช่อดอกแล้ว
เงาะมีทุเรียนมีมังคุด
มีช่อดอกแล้วนิดหน่อย
เงาะนะครับ
กำลังจะออกช่อ
เพิ่งจะติดช่อนิดนึง
ก็นะ
แต่อันเนี้ยดอกร่วงละ
อันนี้คือ
ดอกร่วงและส้มเขียวหวานค่ะ
ส้มเขียวหวาน
นี่
พันธุ์อะไรนะ
โอ้มันออกเยอะเหมือนกันนะปีนี้
ค่ะออกเยอะอยู่นะ
โอ้ติดเยอะ
นี่โอ้ติด
ใหญ่
นี่
เป็นลูกเต็มไปหมดเนี่ยได้กินแน่นอนครับถ้าไม่มาเก็บ
โอ้ ได้กินแน่นอน
อันนี้รอบที่สองนะ
ฮะ
รอบสองครับ
รอบที่สองนะคะ
กินไปแล้วรอบหนึ่ง
กินไปแล้วรอบหนึ่ง
รสชาติเป็นครับตัวนี้
เดือนพฤศจิกาโอ้ต้นนี้รสดี
หวาน รสชาติดีครับตอนนี้
ค่ะ
ลูกใหญ่ลูกอะไรสายน้ำผึ้งมั้ง
มันเหมือนกันใช่ไหมนุ่นหรือว่าอันนู้นมะนาว
อันนั้นมะนาวครับปลูกใส่กัน
มะนาว มันมีอยู่สองต้นผสมกันอยู่อันนั้นมะนาวต้นนี้ส้มเขียวหวาน
เขียวหวานกับมะนาว
โอ้มะนาว
หลายต้นนะ
โตแล้ว
ส้มเขียวหวานนี่หลายต้นนะก็ออกดอกอย่างเงี้ยแล้วก็ติดลูกเงี้ย
โอ้โหเราจะได้
เอามาเดี๋ยวไป
อ่า
กลับไปที่ต้นเดี๋ยวให้จัดให้เปิดน้ำให้ดูหน่อย
โอเค
ได้
ค่ะค่ะ
โซนนี้ก็ได้
ตอนนี้เรายังใช้ระบบไอ้อะไรนะ
ปิดเมียนนวล
ใช่ค่ะเพราะว่า
เปิดมือ
มันมีบางอย่างมันมีบางที่ที่เรายังแบบ
มันยังไม่ได้
ยังไม่ล็อกเต็มที่อะค่ะ
อ๋อ มาลองดูสูตร ก็ วางเมนไปเลยว่า3 นิ้ว
ใช่ค่ะนี่ท่อเมน 3นิ้ว
3 ตอนมาแล้วก็ไปกระจายตามแยกเท่าไหร่
ค่ะ
ที่ฝั่งนี้ไว้
ตรงนี้จะเป็น นิ้วครึ่งเพราะว่าใกล้ปั๊มหน่อยนึง
นิ้วครึ่ง ให้ปั๊ม
ค่ะใกล้ปั๊มหน่อยนึง
ไปให้
ท่อแยกเป็นแขนเนี่ยจะเป็น นิ้วครึ่ง
มาดูสักโซนหนึ่งก่อนนะ
โอเคเดี๋ยวนะคะ
เนี่ยระบบน้ำเราต้องคุมด้วยนะครับ
โผล่ขึ้นมาหน่อย
ต้องให้โผล่ขึ้นมาหน่อยจะได้เห็นว่า
เราต้องคุมด้วยวาล์วด้วยนะครับถ้าไม่คุม
มัน
อ๋อ
วาล์วเนี่ย
อยู่ตรงไหน
มันจะดันน้ำไปแรงน้ำมันจะ drop ลง
หมายความว่ายังไงอธิบายตรงนี้คนไม่
หมายความว่าถ้าสมมติเราจะเอาโซนเนี้ยว่างั้นเถอะโซนเนี้ยเราต้องปิดอีกโซนหนึ่ง
อ๋อปิดทุกโซนทำมีให้วาล์วมีทุกโซน
ให้มีทุกโซนนะครับเพราะ
ใช่ค่ะ
เพื่อจะ
ต้องคุม
ควบคุมแรงดัน
แรงดันครับถ้าเราเปิดไปอย่างเงี้ยไป
ใช่ใช่ กระจายทั้งหมดเดี๋ยว
จ่ายทั้งหมดคือ
คือโดยธรรมชาติของมันอะน้ำมันก็จะไหลลงที่ต่ำใช่ไหมคะมันก็จะไปทางนู้นหมดเลย
ก็คือต้อ
อ๋อ
ไอแรงที่มันขึ้นข้างบนเนี่ย
งคุม
มันก็จะน้อยหน่อย
หน่อย drop ลง
จะน้อย คือพูดง่ายๆให้มันไปช่องทางเดียวปิดประตูอื่นให้หมด
ไม่พอ ใช่ค่ะ
ครับปิดตัวอื่นให้หมด
ใช่ใช่
แล้วก็คือเปิดไปแล้วเอาแล้วมัน
แล้ว
เดี๋ยวเปิดปั๊มก่อน
ยัง
อย่างเดี๋ยวไปเปิด
ต้องไปเปิดปั๊ม
ตอนนี้ยังไม่ได้
เครื่องอยู่นี่แหละเดี๋ยวผมไปเปิดให้
โอเคตอนนี้ยังไม่ได้เปิดตอนนี้เอาโซนนี้นะ
เอาที่นึงเอาถามหน่อยโซนหนึ่งมันใช้ประมาณกี่หัว
ค่ะ อันนี้เนี่ยเครื่อง
ปั๊ม2 3แรง
3แรงเนี่ยใช้80ค่ะ
ทางนักมิเนก็ 80หัวสปริงเกอร์แบบนี้เนาะ
80 หัวสปริงเกอร์ ใช่ค่ะ ก็ห่าง4 เมตร4 เมตรนะคะ
4 คูณ 4
ค่ะ4 คูณ 4ก็ได้หรือว่า ถ้ามันอยู่ข้างในอ่ะถ้ามันอยู่ข้างในก็แล้วแต่ว่าระยะห่างของต้นไม้ขนาดไหนใช่ค่ะ
ระยะ ดูคนต้นไม้เป็นหลักนะดูคนต้นไม้
ดูตรงที่เราต้องการน้ำเป็นหลัก
อ่า
ค่ะ
ครับ
อ้าวมาแล้ว
มาแล้ว
อันนี้คือ80
80
ค่ะ ว่าเราวางแผนแล้วตรงที่ว่างๆเนี่ยเราจะเสริมอะไรลงไป เราก็เดินน้ำให้มันมีน้ำไว้ตรงนี้
อ่า
ค่ะ แต่ตรงไหนที่มันเป็น ต้นไม้ใหญ่เราก็เอาประมาณว่า ตรงไหนต้องการน้ำ
อันนี้เราใช้ประมาณ80หัวนะครับพี่น้อง
ค่ะใช่
ถ้าเป็นพื้นที่ทั้งหมดในสวนผลไม้ตัวนี้นะ
ค่ะ
โซนหนึ่งก็80หัว เอาครั้งหนึ่งเปิดครั้งหนึ่งเนาะ
เปิดทีหนึ่ง80ทีเนี้ยตรงเนี้ยเนื้อที่ประมาณ7ไร่นะคะ
7 ไร่ต่อหนึ่ง
ประมาณ 7ไร่
โซน
ค่ะต่อ1 โซน1โซนก็คือใช้สปริงเกอร์เนี่ย3ชุด
ประมาณ
อันนี้เรียกชุดที่1ชุดที่2อยู่ข้างล่างอันนั้นคือชุดที่ 3
อันนี้เราก็เอาต้องออกแบบคำนวณมา
ค่ะ ต้องออกแบบคำนวณเอง
อันนี้เราออกแบบเองหรือว่ามีที่ปรึกษาอะไร
อันนี้
<laughs>
ทำเองครับ
ทำเองนะปริมาณใช้ประสบการณ์
ออกแบบกันเองว่าเราจะทำยังไงค่ะ
ใช้แรงดัน
ใช่ใช่แค่รู้แรงดันค่ะและแค่รู้แรงดันว่าแรงดันมันประมาณ80หัวใช่ไหมอ่ะ80หัวเราก็วางแผนให้มันได้80หัว
ว่า ตามเนื้อที่เรา
ตามเนื้อที่เรา
แล้วก็ดูมาสำรวจพื้นที่
ค่ะอันนี้เราสามารถออกแบบเองได้เลย
เรามาสำรวจแต่ว่าโดยหลักการทางวิศวะเนี่ยคือ80หัวต่อ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
หนึ่งชุด
ใช่ค่ะ
สำหรับปั๊มสองแรงไอ้สาม
อ่า
ปั๊ม
แรง
ปั๊มนี้มัน 3แรงมันจะมีชุดเล็กอีกอยู่ข้างล่างอ่ะข้างล่างชุดเล็กนั่นใช้40
สองแรง
40หัว
อ๋อใช่ชุด
แรงดันมันได้40 หัวเราก็วางแผนไป
แต่ อันนั้นใช้สำหรับไฟบ้านพี่ไม่ต้องสามแรงอันนั้นอีก
อ่าใช่
แล้วไฟสองเฟส
ชุดหนึ่ง ใช่
ค่ะ
ปั๊มกี่นิ้ว
เล็กๆสองแรง
สองแรง2 นิ้วอ่ะ
ค่ะ2 นิ้ว 2นิ้ว
ครับสองแรงสองนิ้ว
ก็ได้ประมาณ40หัว
อ่า
40
ตาม
ใช่ค่ะ
หัว
สเปคของเขาเนี่ยนะ
ครับก็คือใช้ต่อไฟบ้านมาใส่ได้เลยไม่ต้องมาสายดึงสี่เส้นสามเส้นมา
ใช่ใช่ อ่า
อันนี้แต่
อ่ะ
<laughs> มันจะง่ายหน่อยอันนั้น
ว่านี่ อันนี้เรามี3เฟสอยู่แล้ว
ครับ
เพราะปั๊มสามเฟสมันจะประหยัดไฟ
อันนี้เรามีอยู่แล้ว ใช่
นะครับนี่เห็นดูคร่าวๆว่า
ค่ะ
ไอ้ตัวนี้ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ pressure ยังไม่ได้ผลนะนี่
pressure ได้ครับได้แล้ว
เอาตะกี้เปิดทำไมไม่ติด
อ๋อมันปิดไว้อยู่
ต้อง
อ๋อปิด
คือเราไม่ได้เปิดไว้นะ
อ๋อแล้วไม่ได้เปิดตู้ไว้โอเค
อ่าใช่ค่ะ
<laughs>
เพราะบางทีถ้าเกิดมันมีจุดไหนรั่วใช่ไหมคะหรือดันแตกไปอย่างเงี้ย
ทีนี้
เดี๋ยวมันก็ทำงานตลอดอย่างเงี้ยนะ
ไอ้เจ้านี่ก็ทำงานทั้งคืน
เราต้องคุมไว้สองระบบครับ
อ่ะทีนี้ไปดูว่าเราใส่จุลินทรีย์ยังไง
มาดูแต่ดี
ค่ะ
ตอนนี้เปิดน้ำไปแล้วเราจะเติมระบบ
ค่ะ
จุลินทรีย์เราเติมทั้งปั๊มถึงจุดปั๊มเลยหรือเปล่าถึงจุด
จุลินทรีย์
เอาไม่ค่ะเอาแค่จุลินทรีย์หม
จุลินทรีย์หมด
ดถังค่ะ
เราจะดู
เอาแค่จุลินทรีย์หมดถังนี่ก็พอ
ระดับ
นะคะเราก็
เรา
อันนี้ก็เปิด
เปิด
เปิดไม่ต้องมาก
เปิดหมดก็ได้หรือว่าจะให้ค่อยๆไปก็ได้เหมือนกัน
ไปเปิดไปก็ได้ แล้วแต่เรา
ค่ะแล้วแต่เรา
อันนี้คือก็จะดูด เปิดไปปุ๊บปั๊มก็จะดูดเข้าไปแล้ว
ดูด ค่ะ ปั๊มก็จะดูดไปแต่ ไอตรงนั้นอยู่แล้ว
แล้วทีนี้มันก็จะสมลงไป
ค่ะมันก็ไปผสมกันในนั้นแหละ
เราต้องคุมอะไรไหมเราจะต้องคุมตรงนี้อะไรบ้าง
ค่ะ
ต้องดูว่ามันหมดหรือว่า
คุม อ๋อต้องดูว่ามันหมดหรือหมดตอนไหน
ไม่งั้นอากาศจะเข้าปั๊มเนาะ
ใช่ค่ะ ถ้าจุลินทรีย์หมดเราก็ต้องรีบ
อันมากก็เติมน้ำเข้าไป
ใช่ค่ะ นะก็ค่อยๆลง ก็ลงไม่ได้เยอะหรอกนะคะ ไปไม่เยอะเท่าไหร่
เพราะว่าท่อมันนิ้วสี่หุ่นนึกไหม
สี่หุนค่ะสี่หุนท่อเล็ก
สี่หุนครับ ยอดสี่หุน
นี่นะครับ
อ้าวเลีย
อันนี้จุลินทรีย์
ถ้าคนใจร้อนก็เปิดวูบวูบวูบ
จุลินทรีย์แบบเข้มข้นเลยเนาะ
<laughs> ค่ะ
ไปกับน้ำ
อันนี้น้ำหมักอะไรครับ
น้ำหมักอะไรเนี่ยอันเนี้ย ของพี่ติ้ง ซื้อไว้ก็เลยเอามา
ครับ
ใส่ซะ คือเก็บใช้ของเก่าก่อนตอนนี้
แสดงว่ามีสต็อกอยู่
ค่ะ ก็ของเราเองก็จะมีพวกมะละกอขนุนอะไรผลไม้ที่สุกเราก็หมักไว้อะค่ะ
หมักผลไม้นะจริงโดยเฉพาะตอนออกดอกเนี่ยออกดอกผลเนี่ยเน้นที่น้ำหมักผลไม้
ใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็จะมีน้ำหมักหน่อกล้วยอะไรพวกเนี้ยไว้ อีกหน้าหนึ่ง หน้าบำรุงใบแล้วก็ใส่ตัวนั้น ค่ะ
อ๋อ มีสองส่วนนะครับหน้าที่จะออกดอกออกผลจะเน้นที่หมักผลลูกผลไม้
บักมี่ครับ
ค่ะ
ลูกผลไม้
บักมี่ บักมี่ครับเก็บต้นเลย
<laughs>
อันนี้เราก็จะเปิดประมาณนักโซนละ ประมาณสักครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงค่ะแต่ว่าถ้าชุ่มๆอย่างนี้แล้วก็นี่ตอนนี้พอได้ละ
นี่ป่ะ ครึ่งชั่วโมง ปิดได้แล้วปิดที่อ๋อ
ค่ะใช่
หอน้ำครับมี3หอหอละ20,000
ประมาณ
ลิตรประมาณ 20,000หอละประมาณ
โดยประมาณ
20,000 ลิตรเมื่อก่อนน้ำไม่พอใช้ครับในสวนนี้ ก็คนดูแลก็แย่งน้ำกัน <laughs> ไม่พอก็เลย ได้พี่เอา
คือเป็นงี้ด้วยนะครับว่าผลไม้มันโตขึ้น
ใช่
เหมือนคนเราโตขึ้นกินมากขึ้น
ก็กินมากขึ้นครับ
ใช่ค่ะ
มันก็ต้องเสริมให้เขาถ้าไม่งั้นเขาก็จะ
ครับผม
มัน
เลี้ยงตัวเองอย่างเดียวเขาจะไม่ให้ผลกับเรา
ปีที่แล้วเนี่ยมังคุดได้แค่3-4ลังนะคะทั้งสวนนะ
นะ สามสี่ลังทั้งสวนนะ
ทั้งสวนได้3-4ลัง
ปกติมันจะต้องได้มากกว่านั้นใช่ไหม
โมมันต้นขนาดนี้มันต้องได้เยอะกว่านั้น อาสิริกุลเนี่ยบอกโอ้ยมันต้องต้นนึงอ่ะมันต้อง3-4ลัง <laughs> ไม่ใช่ทั้งสวน
โอ้โห
เจ้าของสวนบอกว่าเนาะ
<laughs> มันโตแล้วมันโตแล้ว
เดี๋ยวจะมาดูช่วงผลผลิตเดี๋ยวก็จะมาเช็คปริมาณดูอีกทีว่าหลังจากนี้มันจะ
เพราะตอนนี้เขาบอก
ได้น้ำที่เพียงพอแล้ว
อัดน้ำเต็มที่ปุ๋ยเต็มที่เลยปุ๋ยน้ำเนี่ยแหละค่ะ
ปุ๋ยทั้งน้ำนะจุลินทรีย์นี่นะ
เต็มที่ ใช่ใช่ปล่อยไปเต็มที่เลยว่างั้น
ทั้งน้ำด้วยทั้ง
ส่วนในดินมันจัดการของมันเองเรื่อง
ใช่ใช่
มันดินสมบูรณ์อยู่แล้วของเราเนี่ยทั้งผมฟางทั้ง
ค่ะ
ครับไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับผม
ที่สวนนี้คือมันไร้สารพิษ
ปุ๋ยงอกงามปุ๋ยงอกงาม
ไร้สารพิษนะครับสวนไร้สารพิษ
1,000% แล้วของ
ฉีดยาก็ไม่ฉีดนะครับผม
ชุมชนราชธานีอโศกเป็นเจ้าของเฒ่าแก่โรงปุ๋ยงอกงามใหญ่นะ
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
แต่ใช้ไม่ได้ <laughs> คือไร้สารพิษกินด้วยความปลอดภัยนะ
ครับผม
เนี่ย
ทุกอย่างปลอดภัยหมดครับผม
อ้าวมีอะไรจะฝากไหมนี่อย่างเงี้ยหรือว่าจะ
<laughs>
ให้กับเพื่อนเพื่อน
ก็ฝากนะครับให้พี่ต่อยฝากก่อน
เอา
อ่า
ฝากก็ช่วยกันดูแลโลกเราอะเนาะ
อ่า
มันก็อะไรล่ะเราอยู่อย่างเงี้ยเราสบายๆค่ะ
อ่า
ทำอยู่ทำกินแบบ กินอย่างปลอดภัย
มีอยู่มีกินนะ
อ่า
ค่ะ
สร้างอาหาร
ก็ถ้าใครไม่มีอะไรทำก็นี่แหละลงมาบ้านเราทำสวนทำไร่ทำนาอยู่สบาย
เขา อ่า ถ้ามีคนอยากจะถามมันเนี่ยจะมันมีเบอร์ให้ติดต่อไหมหรือยังไงหรือ
ๆตอนนี้ ไม่ค่อยจะ
ไม่ค่อยสะดวกเพราะ
<laughs> ไม่ค่อยสะดวกค่ะ
ส่วนมากก็จะขอมันจะเสียเวลานะ
ครับ ถ้าใครอยากจะมาดูสวนก็มาที่
<laughs> อ่าใช่ <laughs>
อ่า
สวนไวพลังนะครับ
ไวพลังเอานี่คนนี้ว่างๆเนี่ยก็รับ
เออใช่
ครับผม
โทรศัพท์ได้
<laughs> เอาโลด
มาที่สวนไวพลังนะครับที่
โดยมี
เดี๋ยวนะสวนไวพลัง
เบอร์คณิตอะเบอร์คณิตอะมา
เอาเบอร์ผมก็ได้ครับ
เออ
ไม่ได้มาแล้วก็มาไม่ถูก
087ครับ
อ่าใช่ใช่
0874490174 นะครับ
นี่คนที่จะพอรับสายได้นะคนนั้นแหละทำงานตลอด
0874490174 นะครับผม ก็ถ้าใครอยากจะปรึกษาเรื่องผักก็โอเคครับก็จะให้คำแนะนำได้นะครับเราจะทำเล็กกว่านี้ก็ได้ที่เราน้อย
ดูแลนะ
เราอยากมีที่พัก
อืม
มันก็
น้ำไว้ใช้ในสวนในบ้านอะไรก็ได้ครับเพราะว่าอย่างนี้มันจะ
มีมันมีอีกชุดหนึ่ง
แต่นี่คือประสบการณ์ว่าทำอย่างนี้มันสมบูรณ์สุดเพราะได้เติม
ถูกกว่า ครับ
ใช่
จุลินทรีย์สอง
ใช่
ได้ครบเลยครับได้ทั้งจุลินทรีย์ได้ทั้งอะไร
ได้ครบ แล้วเราก็ควบคุมปริมาณน้ำได้ถังเราไม่สามารถปีนไปดูได้มันเหนื่อย
ครับ ใช่ครับ
ใช่
ถังข้างบนเราไม่สามารถที่จะเติม
อ่ามันก็จะมีทั้งสองส่วนแหละ
ขึ้นปีนขึ้นไปได้ ครับมันก็ดีทั้งสองส่วนคือสำหรับ
อันหนึ่ง
แต่ว่าผมตอบโจทย์อันนี้ดีกว่า
อันนี้เนี่ย ถ้าใครเคยดูหนึ่งอย่างคลิปของอาจารย์กมลก็จะแนะนำกับพัก
เพราะว่า ของอาจารย์กมลนะครับ
ให้
ใช่
เปิดน้ำมีแสงถ้าดีในอนาคตอาจจะมีน้ำวนนิดหน่อยเพื่อมันให้สังเคราะห์
ครับ
อ่าใช่ใช่
ครับ
ก็จะได้ สมบูรณ์ขึ้น
ก็เดี๋ยวเราเปิดน้ำใส่ก็อาจจะให้มันวน
เอาอีกที จำเนี่ย เบอร์อะไร
<laughs>
อัพย้ำเบอร์อีกนะครับ
อ่า
0874490174 นะครับ
ใครเธอทำเนาะ
คุณไทยเธอทำนะครับผม
อันนี้เป็นผู้ที่จะมีเวลารับโทรศัพท์หน่อย
ครับผม
ทางนี้เกษตรกรเนี่ยถ้าโทรมาเนี่ยมันจะไม่มีเวลาทำงานเลย
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
เข้าใจเข้าใจ
ขอบคุณค่ะ
แค่นี้นะ
อันนี้ต่อไปก็จะมีโซลาร์เซลล์ครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อเราจะพัฒนาไปแล้ว
<laughs> ในอนาคต
ในอนาคตในอนาคต
ถ้าโซลาร์เซลล์มาเมื่อไหร่เราจะตามมาดูอีกทีนึง
ครับผม
โอเค
ในอนาคตจะมีโซลาร์เซลล์นะครับใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับผม